ผู้ขาก็สงสัยคือกันน้ำไปเบิ่งคือกันนะไปตอนควายขี่รถนั่นแหล้ว วันนี้มัน ไปมีแต่ไห้เนาะว่ามีหัวจังละวายดีนวะเนี่ยวะ โอ้ตายกูมันมีแต่เนี่ยแมงอีหยังขึ้นมาอีกเนาะบัดเนี่ย เอ้า เจ้าขึ้นมาหยังอีก ฟังข่าว ข่าววิทยุบอกข่าวอีหยัง ฟังข่าวอยากฟังข่าวปีเช้าบ่ เจ้ข่าวปีเช้ายามเช้าเนาะตะกี้เนาะมันวางทีเด้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนั่นปีชา วันนี้เป็นวันแรม11ค่ำวันพฤหัสปีมะเร็งว่าทีเดียว ปีชา ต่อไปเป็นข่าวต่างประเทศ มิสเตอร์โรเบิร์ตคิงน้องน้อย นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ มือก็ควัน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 ปาดไปจิบกาแฟมาจิบไปเรื่อย อ่านหนังสือพิมพ์ไปโดยไม่ดูว่าถ้วยกาแฟเป็นยังไงแล้วก็ควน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 ไป พอกินอิ่มกินเสร็จอ่านหนังสือพิมพ์เสร็จมาดูถ้วยกาแฟยังอยู่เหมือนเดิมแต่อันที่มากินน้ำยาถ่ายพยาธิหมาท่านว่า ข่าวจบข่าวปีชาส้มโสภานะครับ มีเท่านี้แล้วครับให้นักร้องร้องต่อ